เล่นใหญ่
ฮึบกินข้าวหรือยัง
เออเอามาถามธนวัฒน์ก่อน
โอเคเริ่มเลยจ้า
อยากเอาไมค์ออกเลยอ่ะ
เออ
ไป
เอาออกดิ
ร่าง อ่า
เอ้ยแล้วไม่
พี่ฟิล์มลองยืนขึ้นมา
ได้สามนะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
พี่ฟิล์มลองยืนเข้าไป
เอาทำไม
เดี๋ยวไม่ได้
อ๋อแล้วแหละ
เอาทำไมที่พาดออกด้วย
มันเป็น character
อ่า
อ่ะร่าง
ร่างทองสักทีได้เห็นกับตา
ร่างทองตายนะเห็นของจริงวันนี้เลย
อ่ะเป็นไงอะถามนักถามพี่ๆเลย จริงเปล่า
เออ
เออจริง
ถ้าพี่ฟิล์มลองเอาผ้าออกจะเห็นชัดกว่านี้
มันก็เห็นแค่นี้แหละมันก็ไม่มันก็บังหมดแล้วไง
เราเดินข้างบนได้นะเราเดิน
วันนี้ดูทุกคนพร้อมเพรียงกันเป็นพิเศษนะครับ
ไม่ไงเพราะเราเห็นจากในไอจีของพี่ฟิล์มมาตลอด
เออมันเป็นของจริง
เออมันก็ไม่ได้ขนาดนะเท่าตอนนั้นแล้วก็พอมันถ่ายจบมันก็ จากวันนั้นจนวันนี้มันก็แบบเขาเรียกว่ามีการปล่อยตัวก็ enjoy eating
แปลว่าตอนนั้นคือฟิตเพื่อ
เพื่อละคร
ละครเลย
ใช่ครับตอนนี้ก็แบบก็ต้องยอมรับจริงๆว่าก็มีการปล่อยตัวก็แบบน้ำหนักขึ้นมานิดหน่อย
5 โลใช่ไหมพี่สฟิล์ม
ก็จากวันที่ถ่ายแบบก็ขึ้นมา5กิโลแล้วครับ
เออ แต่วันนี้มัน
ตอนนั้นมันวินัยมันต้องเยอะขนาดไหนพี่ฟิล์มเพื่อให้มันแบบ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ เทเวลาแล้วก็ความตั้งใจทั้งหมดไปที่การทำหุ่นตัวเอง
เพื่อแบบ
ก็คือไม่มีสังคมไม่กินข้าวอย่างอื่นเลยนอกจาก ในมื้ออาหารที่เซตไว้ จะมีสังคมแค่อาทิตย์ละ1วันคือกินข้าวตามใจปากแค่ไม่ใช่อาทิตย์ละ1วันอาทิตย์ละ1มื้อ
อาทิตย์
อย่างที่เคยพูดไปใช่ครับ
อืม
เวลา มีเขินๆบ้างไหมคะ
อะไรนะ
เวลา
เออมีเขินๆบ้าง
เนี่ยเวลามาเป็นชุดอย่างเงี้ยเขินๆไหม
ไม่พออยู่ในนั้น
เออชุดแบบเนี้ย
ถ้าไม่แซวก็ไม่เขินแต่พอแซวปุ๊บก็เขินเลยไม่เขิน
จริงๆแล้วจริงๆเราถอดเสื้อบ่อยไหมพี่
เป็นคนขี้ร้อนอยู่แล้วจริงๆจริงๆเป็นคนชอบถอดอยู่แล้ว
เนี่ย
หมายถึงว่าตั้งแต่ตอนไม่มี อะไรจ๊ะ
คนชอบถอดอยู่แล้ว
หมายถึงว่าคนขี้ร้อน
จ้า
ไม่เห็น
เสียง
แต่ไม่ค่อยมีใครเห็น
เออ
ร่างบ่อยๆนะ
ก็ถอดแค่อยู่ในบ้านไงจ๊ะ
เออ
อ๋อ
เอา
ฮะ
เสียงกรี๊ดของสาวๆนี่มีผลไหมกับการที่แบบว่าเอ้ย
ถอด เอะอะถอด
เออ
นิดนึง
อันจริงเหรอนี่จริงเหรอ แปลว่าถ้าใครเห็นละ
เป็นคนบ้ายอ
มันเป็นโบนัสของคนดู
มันเป็นโบนัสของคนดูครับ
เพราะเขาจะได้เห็นว่าแบบเราทุ่มเท
ใช่ครับผม
จะกลับมาเป็นแบบเมื่อคราวที่แล้วไหมคะ
หมายถึงว่า
หมายถึงแบบลีนเหมือนเมื่อคราวที่แล้ว
ก็อยากกลับไปเรียนอีกครับแต่ว่าช่วงนี้ <laughs> หยุดกินขนมไม่ได้เลยอ่ะ
จริง จริงเหรอ
แต่ช่วงนี้คือโอเคแล้วนะรู้สึกว่า
ขึ้นมา 5กิโลแล้วใช่ครับ
เออ แบบนี้คือดีแล้ว
ก็ค่อยๆค่อยๆไต่ลงไปจะไม่คงอยากกลับไปร่างนั้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงแบบ
เหมือนตอนนั้น
ขั้นต่ำขนาดลีนเท่าตอนนั้นแต่ว่า ก็อยาก enjoy กับชีวิตด้วยเพราะว่าก็พูดตรงๆว่าตอนนั้นน่ะ ก็ไม่คิดอะไรเลยก็รู้สึกว่าเหมือนมีแค่กายหยาบรายละเอียดไม่มีเพราะว่าทำทุกอย่างให้มันเป็น routine อย่างเดียว
ดูมันเป็นทุกข์ดีนะตอนนั้น
เออ
ทรมานตัวเอง
ดูเหมือน
มันก็อยากมันก็มีความสุขที่แบบพอมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันได้เห็นความทุ่มเทของตัวเองแล้วมันสำเร็จอ่ะมันดีใจนะแต่ว่าระหว่างทางอ่ะมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างครับว่าแบบมันไม่ใช่แค่แบบเรื่องการออกกำลังกายเดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันเอาไปใช้ได้กับทุกๆเรื่องว่าแบบ ในวันที่เราไม่อยากในวันที่เรายังต้องกินอาหารคลีนอยู่แม้ว่าเพื่อนจะนั่งกินไก่ทอดอยู่ข้างหน้าแต่เราก็ยังต้องกินอาหารคลีนของตัวเองเนี่ยมันเหนื่อยแค่ไหนมันก็เหมือนกับผมว่ามันมาไว้ปรับใช้กับเรื่องอีกหลายๆเรื่องในชีวิตได้แล้วก็รู้สึกว่า ก็อาจช่วยเป็น passion ให้กับใครหลายๆคนได้อีกด้วยในการที่แบบหันมารักตัวเองมากขึ้นครับ
ตอนนั้นมีหวั่นไหวไหมแบบคนรอบข้างเราเขากินของปกติแล้วเราต้องมานั่งดูเลย
โอ้ยปกติครับผมว่าคนที่เพิ่ง diet หนักๆครั้งแรกอ่ะ หวั่นไหว
แล้วมันยังไงอ่ะพี่ฟิล์มที่แบบมันจะแบบเฮ้ยมันต้องต่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายามที่จะไปนั่งอยู่มุมคนเดียว
วิเวกเหรอ
แยกปีกวิเวก
นะไม่ได้เข้ามุมเหรอ
คือพยายามสร้างสภาพแวดล้อมให้ไม่เห็นอาหารที่มันน่ากิน
คือตอนนั้นคือถ้าใครเห็นว่าพี่ฟิล์มแบบสันโดษไม่ได้เป็นเพราะอะไร
ใช่ถ้าผมเรียกแล้วไม่หันก็ไม่ได้เป็นเพราะอะไรเพราะว่า สมองไปแล้ว ไม่ใช่หรอกบางทีมันเหมือนร่างกายมันเหนื่อยนะมานานๆนะครับมันก็มีความเพลียมันมีความเบลอบ้าง
แต่ก็โอเค
ผมว่ามันคุ้มนะครับแต่ว่าก็ไม่ ถ้าใครไม่ได้มีเวลาและไม่ได้มีความตั้งใจไม่จำเป็นต้องใช้ผมก็รู้สึกว่าไม่แนะนำให้อยากไม่อยากให้หักโหม อยากให้ออกกำลังกายเพื่อรักตัวเองเพื่อสุขภาพ
อ่า
คือรูปร่างมันเป็นผลพลอยได้ซะมากกว่า
ร่างทองแบบนี้มีแอบเช็ค inbox บ้างไหม
มีอะไรแปลก
มีทักมาพี่ฟิล์ม
มีแอบมาแปลกๆมาบ้างไหมฮะ
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีจริง
เอาจริงเหรอ
จริง
แต่คนแซวคุณฉ่ำมากนะในนั้นอะ
เออคุณแซวฉ่ำมาก เออ
ๆไม่ดูนี่ข้างๆเดี๋ยวไอ้เนี่ยอย่างเงี้ย
มีใครทักไหม
มีบ้างไหมมีอย่างเงี้ย
พี่ฟิล์มส่งซิมีใคร
ไม่มี
เออ
ไม่มีครับ
ที่ไดเรกไปอ่ะ
ไม่มีไม่มีจริง
จริงเหรอไม่มีจริงเหรอ
ไม่มีจริงไม่มีหรือไม่เห็นก็ไม่รู้
ไม่เราไม่ได้เข้าไปดูหรือเปล่า
ก็เข้าไปดูนะครับผมหมายถึงว่าผมก็ตอบแฟนคลับเป็นปกติอยู่แล้ว
แต่ว่าไม่ได้มีแบบแปลกแบบแปลกๆอะไรที่นั่น
ไม่มีครับไม่มีไม่มีจริงๆ ถ้าไม่อยากให้มีเหรอ
ไม่ไง
มันไม่คนอื่นเขามีปะ
เขามีไง
จริงเหรอ
ก็มีไง
คุณ
ผมแปลกเออแปลกว่ะ
เออ
เอาแปลกแล้วแปลกแล้ว
แปลกผมมาแปลกละ
อ่า
ผมรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแปลกละ
แต่ว่าไม่มีดีกว่า
ไม่มีผมว่าไม่มีก็ดีกว่านะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ร้อยปี
เดี๋ยวพี่ฟิล์มจะขึ้นบนเวที ทุกคน insert นะพี่ฟิล์ม อะไรอ่ะโอ้พี่ฟิล์มไม่ใช่คนจริงเลยอ่ะ
เอาก็เมื่อกี้ก็อยู่บนเวทีแล้วไง
ไม่มันเดี่ยวๆไงมันมีหลายคน
มันไม่ติดไมค์ไง
ไม่ก็ insert มันไม่ต้องติดไมค์
มัน insert มันติดผ้าไม่ได้ต้องเอาผ้าออกด้วย
เราคุยเรื่องหุ่นไง